สวัสดีครับทุกคนครับในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับศาลที่ประดับตกแต่งด้วยกระจกสีที่ผมเชื่อว่าเวลาเห็นแล้วนะครับมีทั้งความสวยงามมีทั้งความหรูหราแต่เชื่อไหมครับว่าภายใต้ความสวยงามนี้นะครับมีเรื่องราวของความเชื่อและพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมขอเริ่มที่คำถามแรกเลยครับว่าอยากให้อาจารย์เล่าถึงที่มาของศาลที่ประดับตกแต่งด้วยกระจกสีว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรครับ
ครับ ศาลที่ประดับกระจกนะครับก็มีต้นแบบมาจากวัดวาอารามปราสาทราชวังนะครับ มีความเชื่อที่ว่าการที่เราจะถวายสิ่งใดให้แก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือนั้นจะเลือกสรรคัดสรรแต่สิ่งที่ดีที่สุดสวยงามที่สุดเพื่อให้เป็นเกียรติและก็เป็นการแสดงถึงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราอัญเชิญลงมาสถิตนะครับ
แล้วทำไมเราต้องเลือกใช้เป็นกระจกครับมีความเชื่ออะไรไหมครับ
ครับ ศาลติดกระจกนั้นเป็นไม่ใช่แต่ว่าติดเพียงแค่สวยงามนะครับยังเป็นตัวแทนของทางวัฒนธรรมไทยพุทธด้วยนะครับกระจกนั้นสะท้อนถึงแสงแห่งความดีแสงแห่งธรรมะเป็นแสงสว่างนำทางให้กับเรานะครับอีกทั้งยังเป็นการป้องกันพลังงานลบด้วยนะครับเพราะว่ากระจกนั้นเป็นตัวสะท้อนสิ่งที่ไม่ดีพลังงานที่ไม่ดีที่เข้ามาสู่เราเมื่อเจอกับกระจกเนี่ยกระจกจะเป็นพลังงานที่สะท้อนสิ่งที่ไม่ดีออกไปให้ไกลจากศาลที่เราบูชานะครับ
ครับ อาจารย์ครับและอย่างสีของกระจกครับแต่ละสีเนี่ยมีความหมายหรือว่ามีพลังงานมีความเชื่ออะไรบ้างไหมครับ
ครับสีทองสีเหลืองแทนพลังงานขององค์เทพเทวดานะครับและช่วยในส่งเสริมในเรื่องของโชคลาภนะครับ
ครับ
ส่วนสีแดงจะเกี่ยวกับเรื่องของพลังอำนาจนะครับสีฟ้าสีน้ำเงินเกี่ยวกับเรื่องของความสงบนะครับส่วนสีเขียวเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของความอุดมสมบูรณ์สีขาวสีเงินคือความบริสุทธิ์และความศักดิ์สิทธิ์นะครับ
สุดท้ายครับอยากจะให้อาจารย์ฝากอะไรถึงคนที่มองว่าศาลติดกระจกเนี่ยเป็นความโบราณนิดนึงครับผม
ครับจริงๆศาลติดกระจกเนี่ย เป็นความเชื่อมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับแต่จริงๆมันเป็นความร่วมสมัยไม่ได้เป็นเรื่องของความโบราณเลยการประดับกระจกนะครับไม่ใช่แค่ความสวยงามแต่ยังสะท้อนถึงความศรัทธานะครับเมื่อเรามีความศรัทธาที่ชัดเจนนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็จะประทานพรสิ่งที่ดีๆให้กับผู้ที่อยู่อาศัยในที่นี้ด้วยนะครับ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของศาลติดกระจกนะครับและผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับที่ไม่เคยรู้จักศาลติดกระจกนะครับน่าจะได้รู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วนะครับเพราะว่านอกเหนือจากเรื่องของความสวยงามแล้วมีทั้งความหมายและก็ความเชื่อดีๆแอบแฝงอยู่ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันเรื่องอะไรนะครับต้องคอยติดตามนะครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ